ฝัน ทุกคนล้วนมีความฝัน แต่หลายคนเก็บฝันไว้แค่เพียงให้ดีใจในตอนตื่น แสงแรกของวันปลุกให้ตื่น ลืมตาสู่ความจริงบนโลกแห่งการแข่งขัน ที่ทำให้ใครหลายคน ทิ้งความฝันไว้บนที่นอน แล้วก้าวออกไปสู่ความจริงที่ว่า คนที่พร้อมเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ แต่อีกมุมหนึ่ง ความไม่พร้อมเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราถอดความพยายาม หากเราหยุดเดินตามหาความฝัน เพียงเพราะความสำเร็จมันไม่เดินเข้ามาหา เท่ากับว่าทุกคนรอบตัวเรากำลังเดินก้าวล้ำหน้าเราไปในทุกวินาทีที่เราหยุด ก้าว ก้าวไปข้างหน้า ถึงจะช้าก็ดีกว่าหยุดอยู่ที่เดิม เติมเต็มในสิ่งที่ขาด ฉีกกรอบความกลัวสู่ประตูแห่งความสำเร็จ สร้างความแข็งแกร่งเพื่อชัยชนะ กำลังใจที่ดีเกิดขึ้นเสมอเมื่อเรียนรู้และลงมือทำ ทุกวิกฤตสร้างผู้ชนะ ก้าวเข้ามาตามหาความฝันกับเรา MBA One Day มหาวิทยาลัยรามคำแหง ติดเกราะกลยุทธ์ที่แตกต่าง พร้อมรบทุกวิกฤต